ต้นแรงต้องโปรแรงวันนี้ สิบสาม กันยายนนี้
สวัสดีครับ ค่ำคืนวันศุกร์สุดสัปดาห์ครับ ยี่สิบหก กันยายน มาวิเคราะห์ราคาทองคำกันกับผมจักรกริช คุประตกุลครับ ราคาทองคำหลังจากทำจุดสูงสุดที่ สามเจ็ดเก้าศูนย์ นะครับ จุดสูงสุดของราคาทองคำเลย นะครับ all time high นะครับ สามเจ็ดเก้าศูนย์ นะครับ สามเจ็ดเก้าสอง ประมาณนี้นะครับ ก็มีการพักตัวครับมีการพักตัว เพื่อที่จะเลือกทิศทางว่าจะไปต่อหรือว่าจะหยุดแล้วก็กลับตัวลงนะครับ ตอนนี้เริ่มพักตัวมาประมาณ สาม วันแล้วนะครับ หลังจากทำจุดสูงสุดนะครับ ที่ตั้งแต่วันอังคารนะครับ แล้วก็พุธพฤหัสศุกร์เนี่ยเริ่มพักตัว สาม วันนะครับ มาดูกราฟ สี่ ชั่วโมงกัน นะครับ จุดสูงสุดตรงนี้นะครับ เนี่ย สามเจ็ดเก้าหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ลงมา ทำจุด พักตัวที่ สามเจ็ดหนึ่งเจ็ด ซึ่งจะเป็นแนวรับนะครับ แล้วก็ วิ่งอยู่ในกรอบนี้นะครับ วิ่งอยู่ในกรอบยังไปไม่ถึงจุดสูงสุดเดิมนะครับ เป็นการพักตัวนะครับ แต่ก็ดูจากแนวโน้มเนี่ยน่าจะขึ้นไป อาจจะไปถึงจุดสูงสุดนะครับ สามเจ็ดเก้าศูนย์ แล้วก็กลับตัวลงมานะครับ เพราะแรงซื้อเริ่ม ค่อนข้างเบาบางแล้วนะครับ เป็นการวิ่งอยู่ในกรอบมากกว่า มากกว่ามีแรงซื้อหรือแรงขายเป็นหลักนะครับ ก็ดูลักษณะจะเป็นการขึ้นไปอาจจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะครับ สามเจ็ดเก้าศูนย์ เนี่ยทดสอบแนวต้านนี้ แล้วก็ อาจจะกลับตัวลงมานะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะก็จะมีแนวต้านแรกที่ต้องไปเจอก็คือ สามเจ็ดหกสาม นะครับ ว่าจะผ่านหรือเปล่าถ้าผ่าน ก็จะไปเจอแนวต้านที่สองเนี่ย สามเจ็ดแปดศูนย์ นะครับ แล้วก็ สามเจ็ดเก้าศูนย์ ครับ แนวต้านหลักๆต่างๆเนี่ยถ้าหากว่าราคา ไม่ผ่านนะครับ มีแรงซื้อไปไม่ถึง ก็ จะเป็นการ วิ่งอยู่ในกรอบพักตัวแล้วก็กลับตัวลงมานะครับ แต่ก็ก็ดูลักษณะก็จะขึ้นไปทดสอบแหละครับ ดูแนวโน้มของราคาคือจะขึ้นไปทดสอบ แต่จะ สามารถผ่านไปได้หรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะครับ ต้องดูราคาตอนนั้นนะครับ แล้วก็คืนนี้เป็นคืนวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับ ก็ เราก็จะดูจากแนวโน้มเนี่ยว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงจะไปต่อหรือเปล่านะครับหรือจะกลับตัวนะครับก็ดูจากแนวต้านต่างๆตามนี้แนวต้านหลักเลยนะครับ แนวต้านหลักเลยคือจุดสูงสุดรอบที่แล้วเนี่ยสามเจ็ดเก้าหนึ่งเนี่ยถ้าราคาคืนนี้ผ่านไปได้ นะครับก็จะเป็นแนวโน้ม ขาขึ้นต่อไปนะครับ แต่ถ้าผ่านไปไม่ได้ก็อาจจะต้องกลับตัวลงมา หาแนวรับเพื่อเพื่อขึ้นต่อนะครับก็ เป็นลักษณะ ตามนี้นะครับก็เดี๋ยวดูคืนนี้กันนะครับว่าราคาจะไปถึงไหนนะครับแล้วก็ วันศุกร์สุดสัปดาห์จะไม่เปิดออเดอร์ค้างไว้นะครับก็จะดูดูโครงสร้างของราคาดูแนวโน้มเพื่อเตรียมที่จะทำการซื้อขายในสัปดาห์ ถัดไปนะครับก็ ในวัน สุดสัปดาห์นี้ก็ให้ทุกขอให้ทุกท่านมีความสุขกันนะครับแต่ก็ยังไงก็ตามก็ขอแรงสนับสนุนขอกำลังใจนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ